สวัสดีครับผมอุ้ม G สี่ ห้า นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกมเศรษฐีนะครับ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาเล่นเซต เครื่องรางสายป้องกันกันนะครับผมเริ่มจากหมวกเกี้ยวแล้วก็หมีจอมบึ้งนะครับเป็นเป็นหมี dark นะเออ สร้าง landmark เหมือนเดิมนะครับ ป้องกัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ป้องกัน แปดสิบ นะเออไปไปไปกันเลย <laughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะ ก็ฝากทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมอย่าเพิ่งปิดคลิปไปนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมก็แล้วกันนะ คือช่วงนี้ผมกำลังเก็บชั่วโมงแล้วก็เก็บผู้ติดตามอยู่ด้วย ก็ฝากติดตามผมด้วยก็แล้วกัน อันนี้ขอ ขอร้องกันตรงๆเลยนะครับผม วันนี้เราจะสุ่มได้ตัวอะไรเนี่ย รอลุ้นกันนะครับผม อันนี้ ผมคิดว่านะ มีสุดเออไม่มีว่ะกำลังจะบอกว่ากำลังจะมีสุดสาครเลยไม่มีเฉยว่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มีตัวเหมือนเราด้วยนะ แล้วก็มีเอลลินด้วย เอลลินนี่น่าจะโหดอยู่นะ ผมว่าเกมนี้มีสิทธิ์แพ้ได้เลยนะครับผม
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
โอ้โห ได้ที่หนึ่งโคตรเสียเปรียบเลยอ่ะ คือมัน คือที่หนึ่งอ่ะ มัน เอาง่ายๆนะ ถ้ามัน มันโจมตีใครไม่ได้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่
มันจะโดนที่สองที่สามที่สี่อ่ะโจมตีเราตลอดเลย
เปิดพิธีมอบรางวัล
เพราะที่หนึ่งเรา เราเดินก่อนไง แล้วเราแบบ โจมตีใครไม่ได้ เออ ประมาณนี้เลยนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อน เมื่อก่อน คือโจมตีได้เลยอ่ะ เอาง่ายๆ พูดตรงๆ
เสี่ยงดวง
การ์ดนางฟ้า สร้างแลนด์มาร์ค
ตาฉันแล้ว
ไม่สร้างเฉย
double แปด
double แปด สร้างแลนด์มาร์ค เออ นี่ออกจริงว่ะ สมแล้วกับที่เอามานะทุกคน
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คนี่ skill เป็นไงโหดปะ
ตาฉันแล้ว
มีพื้นที่โคมด้วยนะ อ้าวทำไมพื้นที่โคมมันย้ายไปเรื่อยๆเนาะ ผมก็งงเหมือนกันว่า อะไรของมันวะ จู่ๆมัน
สิบสองเลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ไปของมันเองอะ สิบสอง สร้างไปนะครับ สร้างเยอะๆนะแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
สำคัญมากเลย ถ้าไม่มีแลนด์มาร์คมันก็เออไม่
พิธีมอบรางวัล
ไม่รู้จะโจมตีเขายังไงนะ ไอ้นี่ป้องกันไปหนึ่ง ใช้โล่ป้องกันครับ เรามันสายป้องกันอยู่แล้ว
สิบสอง เสี่ยงดวง
เดี๋ยวรอดูนะ มันจะมีใครมาโจมตีเราอีกไหม ผมอยากรู้ว่าเครื่องรางมันจะออกแบบออกคุ้มค่าหรือเปล่านะ
เก้า
คุ้มค่ากับที่เอามาหรือเปล่า จะได้ใช้หรือเปล่า
ตกพื้นที่พิเศษ
แต่ผมเออผมสังเกตเห็นว่าเพื่อนของเรามันออกไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
นะ ก็แสดงว่า
มอบรางวัล
เราแพ้แล้ว <laughs> นั่นเอง แต่ก็ไม่แน่นะ ลองสู้ไปดูครับ เผื่อชนะ
double สอง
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 อันนี้บอทเล่นนะเนี่ย โอ้โห เพื่อน
ตกพื้นที่พิเศษ
ทำไมนายทำแบบนี้ล่ะ เราไม่ให้อภัยนายแล้วนะ แบบนี้ ออกไปแบบนี้เนี่ย
สอง
ถ้าไม่ออกเนี่ย เรา เราจะชนะแล้วนะเนี่ย
หยุดพักก่อนนะ
สิบสอง
สิบสอง
เจอระเบิดแมงกะพรุนไป ปั้งหนึ่ง เป็นไรปะ ไม่เป็น
สิบ
เนี่ย ทอยได้สิบเฉยว่ะ
ตาฉันแล้ว
ฝั่งนั้น อ่ะ ตาเราวะแล้วว่ะ สิบสองไปเลยดิ เออ
สิบ
สิบ นี่ไง ผมรู้ว่ามันจะไม่ออกไงเครื่องราง
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เออ สร้างไปเลนมงเลนมาร์กอะ อันนี้โคมพื้นที่โคมของเราเนาะ
สอง สร้างแลนด์มาร์ค
เอลลินให้เดินต่อ
สร้างแลนด์มาร์ค
เดินตาเดียวพอเอลลิน
สิบสอง
ตัวเรามันมันกลายมันกลายมาเป็นภาระเฉยเลย
ตกพื้นที่พิเศษ
จากที่ จากที่เราจะพึ่งได้พึ่งพานะ เอลลินมันยิ่งโหดๆเดียว
ทีมอบรางวัล
นี่ นี่ไง เห็นไหม เครื่องรางเกี้ยวที่ผมวงอ่ะ มันออกตลอดเลยนะ
ไม่นะ
ถ้าที่สังเกตมานะครับทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยโล่ผมก็ออกอีกแล้วว่ะ
หก
เฮ้ยมือมือ
เย้
มือไปโดน โทษที โทษทีทุกคน
เมืองถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ทีมรางวัล
เนี่ยออกอีกแล้วทุกคนดูหมวกเกี้ยวผมดิ ออกอีกแล้ว เนี่ยมันออก มันออกซ้อนกันสองสามชั้นแล้วเนี่ย เป็นไง เจอหมวกสายป้องกันไปดิ
สี่ สร้างแลนด์มาร์ค
โดดไป
ทีมรางวัล
ดูด หมวกเกี้ยวผมออกอีกแล้ว ผมบอกเลย ไม่มีใครสู้ผมได้ ถ้าหมวกเกี้ยวผมออกบ่อยขนาดนี้ ขนาดเพื่อนออโต้นะเนี่ย โอ้โห พันเก้า เฮ้ย เมื่อกี้เพื่อน เพื่อนเราแจก
สอง
ไปพันเก้า
ตกพื้นที่พิเศษ
ร้อยล้านน่ะ บูม มันดูดไปอีกแล้ว ยี่สิบเอ็ดล้าน เอาไงดีทุกคน
ทีมอบรางวัล
จะรอดหรือจะล่วง <laughs> ให้ตายเถอะ เครื่อง เครื่องรางผมออกอีกแล้วว่ะ ให้ตายเถอะ
สอง ตกพื้นที่พิเศษ
มันแทบจะออกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ยคือโคตรโหดนะทุกคน
สร้างแลนด์มาร์คทีมมอบรางวัล
ถ้ามีเอ้ยถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ เอ้ยเครื่องรางออกอีกแล้วว่ะ หมวกเกี้ยว นายมันแน่มากหมวกเกี้ยว เอ้ยอันนี้โล่ออกก่อนใช่ไหมวะ
Double สองหยุดพักก่อนนะฉันแล้ว
ก้าวกระโดดไปไหนดีวะ
สร้างแลนด์มาร์คไม่นะสร้างแลนด์มาร์ค
เออมันก็ลงที่เดิมนี่ว่ะเราจะคิดทำไมวะ เนาะ อ๋อแต่ว่าแลนด์มาร์กมันไปไง ห้า เออ
ห้า
ทอยแบบนี้มันทอยแม่นอยู่แล้วครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ดูดบูมก่อนบูมเออ เอาเงินมา <laughs> นี่ อย่างน้อยๆเราก็จะมีเงิน เป็นพันล้าน
สร้างแลนด์มาร์คเสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เอลลิน แหมมีส่งสติกเกอร์อีกนะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
เอลลินมันจะวางอันนี้ตรงอ๋อ เพื่อนเรา มาแจกจริงๆเลยว่าจะหวังพึ่งไม่ได้เลย
Double สิบสอง
ปึ้ม
ใช้การป้องกันไหม
สามร้อยกว่าล้านไม่ใช้ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราจ่ายไหวนะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
เงินเพื่อนเฮ้ยคือหมวกเกี้ยวออกอีกแล้วว่ะ <laughs> ของมันโหดอะหมวกเกี้ยวอะ
เก้า
บึ้ม
ใช้การป้องกันไหม
สามร้อยกว่าล้านอืม ไม่ใช้เว้ยจ่ายไว้ว่ะ จ่ายเสร็จแล้วค่อยดูดกลับมาหมวกเกี้ยวออกอีกแล้วอ่ะทุกคน
เปิดพิธีมอบรางวัล ไม่นะ
นี่เครื่องรางออกอีกแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ออกสองสามอันเลยเป็นไงสายป้องกันผม
ทีมอบรางวัล ใช้การป้องกันไหม
นี่เอ้ยพันล้าน ต้องใช้แล้วว่ะพันล้านว่ะทุกคน
ใช้การป้องกัน ไม่นะ
ใช้แล้วนะพันล้าน
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วเราก็เอาเพื่อน skill ของเรามันมัน มันทำให้ฝั่งนั้น นี่
ไม่นะ
โถ่เอ้ ย ล้มละลายแล้วว่ะทุกคน
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
สู้ไม่ไหวนะเพื่อนเรามันมันออกไง เออเป็นไงเครื่องรางผม สายป้องกันนะ ก็ถ้าใคร มีสายป้องกันที่ดีกว่านี้ก็บอกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อในเกมหน้าก็แล้วกันทุกคน ลุยกันต่อครับ ไหวปะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ผมตัดคลิปมาไง โอ้ฝั่งเราชนะแน่นอนแบบนี้ เฮ้ยฝั่งแต่ฝั่งนั้นมันมีเกตานี่หว่า
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ตำนานด้วยนะ auto อยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะมันเอ้ยมันไม่มันไม่มันเลิก auto แล้ววะแหมพูดลิ้นพันกันเลย พอมันเลิก auto แล้วพูดลิ้นพันกันเลย
ตกพื้นที่พิเศษ
ทุกคนคือถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะพอดีไมค์มันไม่มีระบบตัดเสียงอ่ะ พอดีผมใช้มือถือในการอัดในการทำคลิป จบทั้งทุกอย่างเลยจบผ่านมือถือเลยนะไม่ได้ใช้คอมนะครับผมมันก็เลยจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ
พื้นที่พิเศษ
เออ เมื่อเริ่มต้น turn ของฉัน
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คแล้วก็ย้ายเมื่อตกเป็นที่ของฉัน เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคือผมไปแอบเปลี่ยนตัวละครมาด้วยแหละ <laughs>
สอง
พอดีว่าตัวละครนั้นมันผมเบื่อแล้วไงผมอยากลองตัวนี้ดี
เปิดพิธีมอบรางวัล
ว่ามันป้องกันดีไหมนะ คิดนานคิดนานแหม ดีดีคิดนานนะดีดี
สิบสอง
double สิบสอง
หยุดพักก่อนนะ
ติดคุกไปดีโดนทำลายลูกเต๋าด้วย มาเราทอยต่อเลยครับ สี่ นี่แม่นชิบหาย
สี่
double ด้วย
ตกพื้นที่พิเศษ
ย้ายไปไหนดี ข้างหน้าแล้วกันเนาะ เพราะข้างหลังมันมีไม่มีให้ย้ายไปแล้วไง
ตาฉันแล้ว
<laughs> สร้างเปลวไฟสิบสองเอาไกลๆไว้ก่อน สิบเฉยว่ะ แต่ผมลืมไปว่าเปลวไฟมันใช้กับคุกไม่ได้นี่หว่า เอาห้าได้ไหมห้า เออแม่นจังเลยหมวกเกี้ยวของเรา
พื้นที่พิเศษ
หมวกเกี้ยวในตำนาน ผมยกให้เป็นเครื่องราง The Best เลยเกมนี้ นะ สร้างแลนด์มาร์คไม่ออกเฉย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเฟ้ย โอ้โหเกินไป ตั้งเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สี่ ตกพื้นที่พิเศษ
ดูดูตัวนี้มันจะดูดเราไหม แต่มันไม่มีแลนด์มาร์กไงมันจะดูดเราไม่ได้นะทุกคน <laughs> อ้าว จู่ๆก็อยากไปตกพื้นที่ไฟซะงั้น
สร้างแลนด์มาร์ค
มันต่อให้เราเหรอวะ อย่าให้เพื่อนของผมเดินนะถ้าเพื่อนของผมเดินเนี่ย
เปิดพิธีมอบรางวัล
ฝั่งมันต้องตายแน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เพราะฝั่งเพราะ เพื่อนของผมมันโหดเกินอะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ตามนี้เลยนะครับ skill มัน ผมขี้เกียจอ่าน
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค เอาแล้ว ตกพื้นที่คมยัง
เปิดพิธีมอบรางวัล
เออพื้นที่คมมันนี่เหรอผมลืมไปผมนึกว่าผมเล่นสายใหม่กีตาร์ นี่ย้ายพื้นที่ดูดด้วย
เปิดพิธีมอบรางวัล
เพื่อนผมตอนไหนมันจะได้เดินวะเนี่ย มันเดินบ่อยจังเลยวะ น่าจะมีเอฟเฟกต์จำกัดการเดินนะทุกคน มีแต่เอฟเฟกต์ขังคุก ไปทอย
สาม
สามโอ้ย กว่ามันจะทอยเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
นานเกิน เดินคนเดียวเลยมั้งเจเนี่ย
เปิดพิธีมอบรางวัล
มาเออเพื่อนออกแล้วเว้ยเพื่อนออกลงแล้วเลือก skill หนึ่งนะครับถ้าใคร ถ้าสมมติว่าใครที่อยู่ข้างหลังนะวิ่งไป
สิบสอง
จะผ่านตัวนี้มันจะอาจจะไม่ผ่านมันอาจจะไปส่งไปยังเกาะร้างแทน
ตกพื้นที่พิเศษ
นี่แค่นี่แค่เดินนะยังเป็นหุ่นไล่กาครับน้องๆแค่เดินนะ เห็นไหมเครื่องรางสุดโหด มาแล้ว อัญเชิญเลยเพื่อน อัญเชิญเลยเออ <laughs> ทำไมเราไม่ผ่านมันก่อนวะทำไมเราต้อง ไปวางตรงนั้นวะผมงง กับเพื่อนอยู่เหมือนกัน ผมมีอยู่นะตัวนี้แต่เป็น อีโว นะครับไม่ใช่ตำนานแบบนี้ไงมันเลยแบบดูไม่โหดเลยนะ นี่เนี่ยตัดไป เจอเจอเพื่อนไง บอกแล้วว่า เครื่องรางสายป้องกันมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ
สิบสอง
เนี่ยเปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกแล้วก็อย่าลืมมาตรงนี้นะจ๊ะ เป็นไงล่ะ ตกแลนด์มาร์คทั้งสองท่าน เดี๋ยวมันล้มละลายแน่นอนเดี๋ยวคอยดูนะเนี่ยอัญเชิญมาอีกแล้ว มันล้มไปจริงๆโอ้ นี่ขนาดเดาเนี่ยยังเดาถูกนะ ให้ตายเถอะพระเจ้า วิ่งไปชนตรงนี้อีกมันมันจบแน่นอนนี่ เนี่ยนี่คือความโหดของเพื่อนผมนะเนี่ย
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
นี่แค่เดินตาเดียวนะ นี่แค่เดินรอบเดียวนะทุกคน เรียบร้อยไหมยังนะยังไม่ล้มอีกนะ นี่ ถ้ามี skill ลัดอ่ะล้มละก็ยังจะบอกว่าถ้ามี skill ลัดไว้แบบนี้มันไม่รอดหรอก
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเคถ้าชอบก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บ